สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังตลาดปิดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 กับดิฉันสิริวัฒนากลามพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต้อนรับเดือนใหม่ในช่วงแรกที่เปิดการซื้อขาย รับการกลับมา reopen ธุรกิจในหลายประเทศ รวมทั้งการคลายล็อกดาวน์เฟส 5 ในบ้านเรา ประกอบกับครม.อนุมัติมาตรการฟื้นเศรษฐกิจภายหลังสถานการณ์โควิด โดยเฉพาะมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวเราเที่ยวด้วยกัน ก่อนจะมาเจอแรงขายช่วงท้ายตลาด ฉุดให้เซ็ตภาคเช้าปิดในแดนลบค่ะเช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดที่ 1,337.45 จุด ลดลง 1.58 จุด หรือ 0.12% มูลค่าการซื้อขาย 26,622.0 ล้านบาทค่ะส่วนรายการของร้อนหุ้นในไซต์วันนี้ขอนำเสนอบริษัท Auto Corp Holding จำกัดมหาชนหรือหุ้น ACG ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังดีเดย์ย้ายไปเทรดในกระดานเซตวันนี้ โดยหุ้น ACG เปิดเช้าที่ 1.25 บาท ระหว่างวันก็พุ่งสูงสุดที่ 1.25 บาท และลงต่ำสุดที่ 1.14 บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ที่ 1.16 บาท เพิ่มขึ้น 0.06 บาท หรือ 5.45% ค่ะ ด้านนายภานุมาศรังคนุกูลบอสใหญ่แห่ง ACG ก็เปิดเผยว่าการย้ายเข้ามาจดทะเบียนในกระดานเซ็ตก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสในการขยายฐานนักลงทุน โดยบริษัทมีความต้องการให้นักลงทุนสถาบันเข้ามาถือหุ้นในสัดส่วนที่มากขึ้น โดยปัจจุบันการกระจายผู้ถือหุ้นโดยผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ Free Float ก็มีสัดส่วนอยู่ที่ 24% ซึ่งมองว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยเกินไป ขณะที่ปัจจุบันครอบครัวของบริษัทก็ถือหุ้นในสัดส่วน 74% ซึ่งหากนักลงทุนสถาบันหรือพันธมิตรที่มีศักยภาพและช่วยให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้ในอนาคต ขณะที่ภาพรวมของการดำเนินธุรกิจในครึ่งปีหลัง คาดว่าจะสามารถเดินหน้าได้ตามแผนที่วางไว้ โดยจะเน้นในส่วนของงานบริการซ่อมบำรุง เนื่องจากจะเป็นธุรกิจช่วยสนับสนุนการเติบโตได้อย่างมั่นคงในอนาคต ซึ่งจะเป็นธุรกิจใหม่ FA Fast Fit นะคะ ให้บริการซ่อมแซมและบำรุงรักษารถยนต์ทุกยี่ห้อ เพื่อช่วยขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้น และด้วยเงินลงทุนที่ต่ำค่ะ จึงสามารถกระจายสาขาให้ทั่วภูมิภาคได้รวดเร็ว และเบื้องต้นก็วางแผนที่จะเปิด 3-5 สาขาในจังหวัดภูเก็ต ด้วยเงินลงทุนรวมประมาณ 30-50 ล้านบาท และบริษัทคาดว่าจะสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้บริษัทยังคงดำเนินการจากตามนำแผนที่วางไว้ โดยบริษัทมีเป้าหมายจะขยายสาขาให้ครบ 15 แห่ง ซึ่งจะพิจารณาตามความเหมาะสม เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในแต่ละช่วง อย่างไรก็ตามค่ะปัจจุบันสถานการณ์ของภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ก็น่าจะทยอยฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ภาครัฐสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้แล้ว และคาดว่า ขณะนี้กำลังซื้อของผู้บริโภคก็เริ่มจะกลับมาคึกคักได้อีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ